ในวันวานเล่นละครด้วยกันดังเปรี้ยงปร้าง แฟนๆก็อยากให้เขาและเธอโคจรกลับมาเล่นละครด้วยกันอีก แต่ก็นานแล้วนะไม่มีข่าวดีให้แฟนจอแก้วได้เฮกันเลย แต่จะมีคู่ไหนบ้างตามดูพร้อมกันเลย เริ่มต้นที่คู่แรกเรียกว่าเคยเป็นคู่จิ้นห้างแตกสำหรับฌอห์ณ จินดาโชติและเอสเธอร์ สุปรีย์ลีลา ฝากผลงานละครเรื่องเล่ห์ราตรีถูกอกถูกใจคนดูหลังจากนั้นมีงานอีเวนต์กันมากมาย ก่อนจะมาเล่นคู่กันอีกในเรื่องเงาอโศกแต่สุดท้ายก็ห่างหายกันไป มาต่อที่คู่พระเอกหนุ่มหล่อ วินธาวิน และนางเอกสาวหน้าสวย ขวัญอุษามณี แจ้งเกิดในละคร พลิกดินสู่ดาว ก่อนจะมีละครออกมาต่อเนื่องอาทิ เทพบุตรมายาเทพธิดาจำแลง คู่วุ่นลุ้นแผนรัก ซึ่งก็นานมากที่ยังไม่ได้เล่นด้วยกันอีกเลย อีกหนึ่งคู่อย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์และแพนเค้กเขมนิจจับมือพากันปังใน พลิกดินสู่ดาว มีละครด้วยกันอีกหลายๆเรื่อง คุณหนูเทวดา ด้วยแรงอธิษฐาน นางฟ้ามาเฟีย หลังจากนั้นอยู่คนละค่ายด้วยก็ไม่ได้แสดงด้วยกันอีก ต่อมาที่ณเดชน์ คูกิมิยะ และคิมเบอร์ลี่ แม้ทั้งคู่เคยมีละครแสดงด้วยกันเพียงเรื่องเดียวเท่านั้น แต่เคมีตรงกันในเรื่องแรงปรารถนา มาถึงคู่สุดท้ายอย่างหมากปริญ และมิ้นต์ชลิดา เคยร่วมงานละครคู่กันในเรื่องปฐพีเล่ห์รักตะวันเดือด ท่ามกลางทัพแฟนคลับลุ้นต้องมีสักวันกลับมาคู่กันอีก แม้แต่ละคู่ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาแสดงละครกันอีกเมื่อไหร่ แต่ถ้าหากส่งเสียงเชียร์กันมาเยอะๆคิวตรงกันเมื่อไหร่ผู้ใหญ่ใจดีอาจจัดให้ทันที และแน่นอนว่ากลับมาคู่กันครั้งนี้นอกจากสมใจแฟนจอแก้วแล้วต้องปังปุริเย่เรตติ้งทะลุจอ